สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์หน้าเพจ ปั๊บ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  เราจะเป็นในแบบที่เราเชื่อ ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณทำได้ หรือคุณทำไม่ได้ <laughs> คุณถูกต้องเสมอค่ะ เพราะคุณจะเป็นในแบบที่คุณเชื่อ เดี๋ยว กดแชร์ จริงอยากเปิดเพลงเหมือนกันนะ แต่ว่าพอเปิดเพลงบางทีก็ มีลิขสิทธิ์ เจอลิขสิทธิ์ก็จะโดนดูดเสียงป๊าด <coughs> ต้องแชร์ก่อน แชร์ก่อน แชร์ก่อน ช่วยกันเปียร์แชร์จ้า ช่วยกันเปียร์แชร์ <coughs> เราเป็นในสิ่งที่เราคิดแล้วก็เป็นในสิ่งที่เราเชื่อค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่กับหนังสือมหัศจรรย์แห่งรัก มหัศจรรย์แห่งชีวิตของพี่โค้ชชาร์ปนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนะ สวัสดีค่ะน้องพลอย <laughs> อยากจะให้ทุกคนนะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงความเชื่อ พลังความพลังอำนาจของความเชื่อความคิดแล้วก็การสื่อสารเนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆ แล้ว พี่น้ำฝนก็เปลี่ยนมาจาก การปรับเปลี่ยนความเชื่อนี่แหละเราก็ต้องฝึกฝึกมาเรื่อยๆเนาะแล้วเราก็มีแล้วเราก็ค้นพบว่าเออชีวิตเราอะเปลี่ยนเปลี่ยนได้จริงๆนะ เพราะว่าทุกๆความคิด ของเรากำหนดอนาคตของเราเองเรากำลังคิดอะไรกับตัวเราเองอยู่ จิตคิดนึกสิ่งใดและเชื่อสิ่งนั้นจะสำฤทธิ์ผลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำพูดของอาจารย์ปู่นโปเลียนฮิลนะคะ จิตคิดนึก สิ่งใดและเชื่อสิ่งนั้นจะสำฤทธิ์ผล แล้วทำไมเราไม่เชื่อว่าชีวิตเราดีขึ้น แล้วทำไมเราไม่เชื่อว่าเราสามารถทำได้ แล้วทำไมเราไม่เชื่อว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้ล่ะ ทำไมเราไปเชื่อว่าเราทำไม่ได้ ทำไมเราจะต้องล้มเหลว ให้ปรับเปลี่ยนเลยนะ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการปรับเปลี่ยนความเชื่อที่เป็นความเชื่อด้านลบๆของตัวเรานะ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ เริ่มต้นที่ความเชื่อ จากหนังสือ bestseller นะคะชื่อว่า Passion Test นะคะของอาจารย์ เจเน็ต แอตวูด ได้กล่าวถึงการทำงานของสมองที่เชื่อมโยงกับความเชื่อ ยิ่งเราให้ความใส่ใจกับความเชื่อที่เป็นบวก เส้นประสาทหรือนิวรอนในสมองส่วนนั้นจะขยายตัวไปเปิดพิมพ์คำว่านิวรอนแล้วไปเปิดดูคลิปได้เลย คลิปช่องสามมีคลิปหลายคลิปเลยนะคะที่ แสดงถึงผลของความเชื่อเนี่ยนิวรอนเนี่ยแหละ เราให้ความใส่ใจกับความเชื่อที่เป็นบวก เส้นประสาทในสมองส่วนนั้นจะขยายตัว มันก็จะส่งเสริมโอกาสให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงในชีวิตเรา ฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ ถ้าเราจดจ่อหรือเราโฟกัสไปที่ความเชื่อที่เป็นลบ เส้นประสาทส่วนนั้นจะขยายตัวมากขึ้น แล้วไอ้ที่เราเชื่อด้านลบๆอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นจริงในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน คุณกำลังสื่อสารอะไรกับตัวคุณเองอยู่ ต้องรู้ตัวด้วย ต้องมีสติรู้ทันการสื่อสารของตัวเรา คนที่เราสื่อสารด้วยมากที่สุดในแต่ละวันค่ะ คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสารกับตัวเราให้ถูกต้องนะคะ เพราะความเชื่อกำหนดความคิด ความคิดจะกำหนดการกระทำ และการกระทำจะกำหนดชะตาชีวิตของเรา ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต นู่นต้องไปเริ่มต้นตั้งแต่ความเชื่อเลย ไม่ใช่แค่ความคิดนะ ความเชื่อเหมือนเป็นรากของต้นไม้ที่เคยพูดไปแล้วในไลฟ์ก่อนๆนะว่าความเชื่อเป็นรากของต้นไม้ที่จะทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมได้ต้องไปเปลี่ยนที่ความเชื่อค่ะ คุณภาพของคำถามจะกำหนดคุณภาพของชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเราต้องมาทบทวนความเชื่อของเราด้วยการใช้สี่คำถามสำคัญถามตัวเองบ่อยๆ ถ้าเรามีความเชื่อด้านลบๆ หรือมีความเชื่อที่จำกัดแล้วมันไม่พาชีวิตคุณไปไหนเนี่ย คุณจะต้องมาตั้งคำถาม ถามตัวเองบ่อยๆ สี่ข้อ ข้อหนึ่งคือ ความเชื่อนี้เป็นจริงหรือไม่ เช่น ถ้าคุณเคย มีความเชื่อว่า ฉันเป็นคนพูดไม่เก่ง ฉันเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง อ่า ถามตัวเองเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ความเชื่อนี้เป็นจริงหรือไม่ เราพูดไม่รู้เรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม พูดกี่ทีกี่ทีก็ไม่รู้เรื่องเลยสักครั้งเลย เป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม ซึ่งเราส่วนใหญ่ก็จะตอบตัวเองได้นะว่ามันไม่ได้เป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่บอกว่าพูดไม่รู้เรื่องมันไม่ได้เป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มี ที่เราพูดรู้เรื่องก็มี เราสามารถไปไหนมาไหนคนเดียวได้ เราขึ้นแท็กซี่ เราก็บอกคนขับแท็กซี่ว่าจะพาเราไปส่งที่ไหน เราก็บอกเขาได้ แล้วนี่คุณยังพูดไม่รู้เรื่องเหรอคะ ไอ้ที่พูดรู้เรื่องก็มี หรือเราเข้าร้านอาหารตามสั่ง เราอยากกินข้าวผัดกะเพรา เราก็สามารถสั่งคนขายให้เขาทำข้าวผัดกะเพราให้เราได้ เอาเผ็ดน้อยๆ ไข่ดาว อ่าอะไรนะไม่สุกมากอย่างเงี้ย เราก็ได้กินตามที่เราต้องการก็แสดงว่าเราเป็นคนพูดรู้เรื่องอยู่นะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะตอบมาค่ะว่ามันไม่ได้เป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อสองนะคะความเชื่อนี้ส่งผลดีกับชีวิตเราหรือไม่ ความเชื่อนี้ส่งผลดีกับชีวิตเราหรือไม่ และข้อสาม ถ้าเรายัง คงเชื่อแบบนี้ต่อไปอีก สามถึงห้า ปี ชีวิตเราจะเป็นยังไง ถ้าเรายังคงเชื่อแบบนี้ เชื่อว่าฉันเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง ถ้ายังคงเชื่อแบบนี้ต่อไปอีก สามถึงห้า ปี ชีวิตเราจะเป็นยังไง ลองถามตัวเองดูเขียนมาเลยเพราะ หลายๆหลายๆเวิร์กช็อปมันต้องเขียน list ออกมาค่ะอย่ามานั่งนึกนึกเดี๋ยวเราก็ลืมเพราะฉะนั้นต้องทำต้องต้องอยากเปลี่ยนชีวิตมันก็ต้องลงทุนมันก็ต้องยอมสละเวลา มันถึงชีวิตมันถึงจะเปลี่ยนนะ แล้วก็ข้อสี่ค่ะเราควรเชื่ออะไรจึงจะส่งผลดีต่อชีวิตเราให้ดีกว่าที่ผ่านมา เราควรเชื่ออะไรจึงจะส่งผลดีต่อชีวิตเราให้ดีกว่าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็ต้องไปไปปรับเปลี่ยนความเชื่อใหม่ว่า พอเราตอบตอบข้อหนึ่งนะว่าความเชื่อนี้เป็นจริงหรือไม่ ว่าเราเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมที่พูดไม่รู้เรื่องเอาก็ไม่ใช่นี่นามันก็มีอีกตั้งเยอะตั้งแยะที่เราพูดรู้เรื่องเพราะฉะนั้นเราควรเชื่ออะไรจึงจะส่งผลดีต่อชีวิตเราให้ดีกว่าที่ผ่านมา เราก็ต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่ว่า เราควรเชื่ออะไรเราก็ต้องเชื่อสิว่าเราสามารถพูดรู้เรื่องอะไรที่เราคิดว่าเรายังพูดไม่รู้เรื่องเราก็แค่ไปเรียนรู้เราก็แค่ไปฝึกฝนไปศึกษาเพิ่มเติมในสิ่งที่เราคิดว่าเรายังพูดไม่ดีพอเรายังพูดไม่รู้เรื่องนะเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่คนพูดไม่รู้เรื่อง นะไปสื่อสารกับตัวเองใหม่ในแค่บางเรื่องเท่านั้นเองที่เราอาจจะยังสื่อสาร ยังไม่ชัดเจนเพราะเรายังไม่มีความรู้ในด้านนั้นที่มากพอ เนี่ยแหละค่ะ พอเราไปปรับเปลี่ยนความเชื่อเนี่ยมันจะเป็นพลังของการปรับกรอบความคิดใหม่ Power of Reframing ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากๆที่เราทุกคนควรฝึกฝนนะเพราะจะทำให้เราสามารถมองสิ่งต่างๆได้อย่างสร้างสรรค์การปรับกรอบความคิดใหม่หรือปรับความเชื่อใหม่เนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่ง่าย แต่เราทุกคนสามารถฝึกได้ พี่ก็ยังย้ำอยู่แบบนี้แหละเราทุกคนสามารถฝึกได้ เพราะพี่ก็มาปรับเปลี่ยนความเชื่อตอนอายุห้าสิบแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณสามารถปรับ เปลี่ยนความเชื่อด้านลบๆ ไอ้ความเชื่อด้านดีๆที่มันทำให้เรามีพลังไม่ต้องไปปรับมัน ปรับเปลี่ยนความเชื่อด้านลบๆที่มันดึงคุณไม่ไปไหนฉุดรั้งชีวิตคุณเอาไว้ไม่ไปไหนสักทีหนึ่งเนี่ย ปรับเปลี่ยนเถอะ ชีวิตเราจะได้ดีขึ้น ชีวิตเราจะได้พัฒนาขึ้น วิธีปรับเปลี่ยนนะ ก็ไปถามคำถาม สี่คำถามสำคัญ ถามตัวเองบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ถามบ่อยๆ นะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นด้วยการปรับเปลี่ยนความเชื่อ อย่าลืมนะคะ ความเชื่อจะเป็นตัวกำหนดความคิด ความคิดจะเป็นตัวกำหนดการกระทำ และการกระทำจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคุณ ไม่ใช่หมอดูแต่อย่างใด แต่คือตัวคุณเอง ฟันธง แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ